สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคน เข้าสวนเข้าฮั้วอีกแล้วจ้า เหี่ยไหลไคลย้อยเด้อ เพียงยายทิพย์เข้ามาเก็บผักจ้ะ ผักตำลึง ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นผักตำลึงเด้อ ภาษาอีสานเรียกผักตำนินจ้า บ้านยายทิพย์เรียกผักตำนินเด้อ ภาษาภาคกลางเรียกผักตำลึงพะนะ นี่จ้ะ เป็นยอดอยู่นำนี่ล่ะจ้ะ ยายทิพย์มาเก็บไปประกอบอาหารจ้ะ เอาไปนึ่งกิน กินกับน้ำพริก เอาไปแกงเลียง ภาษาไทยเพิ่น คนไทยเพิ่นเอาไปแกงเลียง ไปแกงเลียงจ้ะ บ้านเฮาก็เอาไปนึ่งใส่ปลา เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มันขึ้นนี่ล่ะ ฝนตกขึ้นงามงาม ยายทิพย์ก็เลยเอามาเก็บ มาสู่พี่สู่น้องนี่ล่ะจ้ะ หาเก็บเอา นี่จ้ะทุกคน ผักตำนินใหม่นะคะ เอาไปประกอบอาหารจ้า ผักตำนินหรือผักตำลึง ยอดถืกฝนจ้ะ ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก ก็พองามๆ พอรับประทาน พอกินอร่อยๆ นี่ล่ะจ้ะ มาเด้อ ผู้ใดสิมาเก็บผักตำลึง ผักตำนินนำยายทิพย์ก็ได้ บ้านพี่น้องก็สิกินเป็นทุกๆ คนนั่นล่ะจ้า รู้กันอยู่ ผักตำลึงหรือผักตำนินนี่ล่ะจ้า เอาไปประกอบอาหารค่ะทุกคน มาจ้ามา เอามาฝากพี่ต้อนน้องจ้า ฝนตกรินผักตำลึง ตำนินตำลึงเฮานี่ออกยอดงามๆ มาเก็บผักกันจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย